สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้านี้นะครับก็เป็นเมนู ก๋วยจั๊บ นะครับ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ ก็แบบ โบราณทั่วไปนะครับ ก็มีหมูกรอบนะครับ มี เครื่องในหมูนะครับ แล้วก็ มีเลือดหมูนะครับ แล้วก็มีไข่ นะครับ ไข่ต้ม นี่แล้วก็ทำการปรุงนะครับ ก็ปรุงตามที่เราชอบนะครับ ใส่พริกป่นนะครับ ใส่น้ำส้ม นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา นะครับ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หลังที่จากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็ เริ่มตักทานนะครับ เราก็เริ่มจากชิมน้ำก่อนนะครับ พอชิมน้ำแล้ว โอเคนะครับ เราก็เริ่มตัก เต้าหู้ทอดนะครับ แล้วก็หมูนะครับ แล้วก็เส้นก๋วยจั๊บนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตักหมูกรอบ นะครับ พอตักหมูกรอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตัก หมูกรอบกับเลือดหมูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักหมูนะครับมาทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ